รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จีนแจ่มจ้าน เรามาทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ร้อน หนาว อบอุ่น เย็นสบายค่ะ ก็จะเป็น热冷暖和凉快แล้วถ้าแถมให้อีกดีกว่า ถ้าเกิดเป็นฝนตกล่ะคะ
ฝนตกเราจะพูดว่า雨天雨天อันนี้คือวันที่ฝนตก
อากาศร้อนมาก
อันนี้เราจะพูดว่า天气很热天气很热
天气很热
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดจะบอกว่าอากาศอบอุ่นมาก สวัสดีค่ะ大家好欢迎大家观看จีนแจ่มจ้าน
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกับเพชรธนัธพร อนันต์ธนาเกษมกันอีกแล้วนะคะ ในรายการจีนแจ่มจ้านค่ะ และแน่นอนนะคะ เพื่อนคนจีนที่อยู่ข้างๆตรงนี้นะคะ ส่งตรงมาจากประเทศจีนเลย นั่นก็คือ
แหวนหรือว่าลียาถิงค่ะสวัสดีค่ะ大家好
เมื่อครั้งที่แล้วค่ะพี่แหวนเพชรได้สอนทุกคนนะคะ เกี่ยวกับ今天天气怎么样วันนี้อากาศเป็นยังไงไปนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรามาทบทวนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ อากาศกันก่อนดีกว่าเนาะ ร้อนค่ะพี่แหวนร้อนภาษาจีนพูดว่าอะไรนะ
ร้อนนะคะเราพูดว่า热
热แล้วถ้าอากาศหนาวล่ะคะ
หนาวเราพูดว่า冷
冷อากาศอบอุ่น
อบอุ่นนะคะเราพูดว่า暖和暖和
暖和
แล้วคำว่าฮัวนะคะเราจะพูดเป็นเสียงเบานะคะ暖和ก็คืออบอุ่นนั่นเองค่ะ
ถัดไปค่ะ อากาศเย็นสบาย
เย็นสบายนะคะเราจะพูดว่า凉快凉快
เหลียงไขว่
ใช่ค่ะ
เรามาทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ร้อน หนาว อบอุ่น เย็นสบายค่ะ ก็จะเป็น热冷暖和凉快แล้วถ้าแถมให้อีกดีกว่า ถ้าเกิดเป็นฝนตกล่ะคะ
ฝนตกเราจะพูดว่า雨天雨天อันนี้คือวันที่ฝนตกแล้วถ้าคำว่าฝนตกนะคะเราจะพูดว่า下雨下雨คำว่า下แปลว่าตก คำว่า雨ก็คือฝนฝนตกเราจะเอาคำกริยาก่อนแล้วก็เอาคำนามนะคะใส่ไว้ด้านหลังเลยนะคะก็จะต้องกลายเป็น下雨下雨
มีฝนตกแล้วก็ต้องมีหิมะตกค่ะ หิมะตกพูดว่า
คำว่าหิมะนะคะภาษาจีนเราพูดว่า雪雪แล้วคำว่าตกนะคะคือ下下โอเคเราจะรวมคำนะคะเป็นคำว่า下雪下雪แปลว่าหิมะตกนั่นเองค่ะ
ฝนตกก็คือเซี่ยหยู่ หิมะตกก็คือเซี่ยเฉวย
ใช่ค่ะ
หิมะตกเป็นอะไรที่ประเทศไทยไม่เคยสัมผัสเลย
ใช่ค่ะ จริงๆที่นี่ก็ไม่ค่อยมีนะคะแต่ ภาคเหนือของประเทศจีนน่ะก็จะมีหิมะตกค่ะ
คำว่าอากาศล่ะคะพี่แหวน อากาศพูดว่าอะไร
อากาศนะคะภาษาจีนพูดว่า天气天气
ถ้าเกิดเราจะบอกว่าอากาศร้อนมาก
อันนี้เราจะพูดว่า天气很热天气很热
天气很热
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดจะบอกว่าอากาศอบอุ่นมาก
อันนี้เราจะพูดว่า天气很暖和天气很暖和
天气很暖和
ใช่ค่ะ
อากาศเย็นสบายมาก
天气很凉快天气很凉快
天气很凉快
ใช่ค่ะ ในประโยคนี้ในประโยคพวกนี้นะคะเราจะมีคำว่า很ที่แปลว่ามากนะคะเราต้องพูด很ก่อนนะคะเพราะว่า很คือคำที่บอกระดับนะคะ很อะไรแปลว่าอะไรมากเลยนะคะ
ถัดไปค่ะก็คือ อากาศหนาวมาก
อากาศหนาวมากก็คือ天气很冷
ถัดไปค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะบอกว่าอากาศเป็นแบบนี้ เราอยากจะทำแบบนี้ เราจะพูดยังไงได้บ้าง เรามาดูประโยคแรกกันเลยดีกว่า อากาศร้อนมาก ฉันอยากซื้อไอศกรีม
天气很热，我想买冰淇淋。
我想买冰淇淋。
ใช่ค่ะ我ก็คือคำว่าฉัน想ก็คือคำว่าอยากนะคะแล้วคำว่าหมายแปลว่าซื้อซื้อ冰淇淋ก็คือไอศครีมค่ะ
อันนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะ สมมติว่าตอนไหนรู้สึกแบบร้อนๆ อยากจะกินไอติมให้หายร้อนก็พูดได้ว่า我想买冰淇淋
ใช่ค่ะฉันอยากซื้อ冰淇淋นะคะ
ถัดไปค่ะ อากาศอบอุ่นมาก ฉันอยากไปออกกำลังกาย
อันนี้เราจะพูดว่า天气很暖和，我想去运动。天气很暖和，我想去运动。อันนี้คำว่า去แปลว่าไป ไปนะคะ运动คือออกกำลังกายนะคะออกกำลังกาย去运动แปลว่าออกกำลังกายนั่นเองค่ะ
พี่แหวน喜欢去运动吗？
不喜欢
<laughs> 我也不喜欢แล้วถ้าอากาศหนวนคัวอากาศอบอุ่นเนี่ยพี่แหวนชอบทำอะไร
นอนอยู่บนเตียง
เหมือนกันเลย <laughs> ถัดไปดีกว่าค่ะ อากาศเย็นสบายมาก ฉันอยากนอน
อันนี้เราจะพูดว่า天气很凉快我想睡觉
天气很凉快，我想睡觉。
ใช่ค่ะคำว่า睡觉นะคะแปลว่านอน นอนแล้วเราพูดคำว่า睡คำเดียวก็ได้นะคะแต่คำว่า睡คำนี้จะเหมือนกับคำกริยานะคะคำเดียวค่ะ睡กับ睡觉จริงๆเหมือนกันนะคะ
อืม อ่ะ ถัดไปเลยค่ะ อากาศหนาวมาก ฉันอยากซื้อ เสื้อกันหนาว
อันนี้คือ天气很冷เนาะอันนี้ก็จะไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมคะอากาศหนาวมากโอเคฉันอยากซื้อนะคะทุกคนยังจำได้ไหมคะพูดคำว่าอะไรคะ ใช่ค่ะ我想买ใช่ไหมคะ买คำว่าซื้อแล้วต่อมาก็คือเสื้อกันหนาวนะคะภาษาจีนพูดว่า外套外套我想买外套ฉันอยากซื้อเสื้อกันหนาวค่ะ
ถัดไปนะคะ ถ้าเกิดว่า เราอยากจะรู้ว่าตอนนั้นอุณหภูมิเท่าไหร่ จะถามว่าตอนนี้กี่องศา ภาษาจีนพูดว่าอะไรคะ
ตอนนี้กี่องศานะคะภาษาจีนเราก็จะแปลตรงๆนะคะแปลว่า现在几度现在几度ตอนนี้ก็คือ现在กี่ก็คือ几度度แปลว่าองศานะคะ
现在几度？
ใช่ค่ะ现在几度ตอนนี้กี่องศาค่ะ
งั้นถามพี่แหวนจริงๆเลย ตอนนี้เนี่ยที่จีนเนี่ย现在几度？
ที่นี่เหรอ现在15度
15度 โอ้15 องศา
ใช่ค่ะ
โอ้ยเป็นอากาศที่กรุงเทพไม่เคยสัมผัส
ใช่ค่ะวันนี้คืออากาศแบบว่าไม่มี ไม่มีอะไรพระอาทิตย์
อ๋อ ก็คือ现在天气很凉快是吗？
ใช่ค่ะ曼谷现在几度
现在28度，天气比较热。ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ ในประโยคนี้เพชรไม่ได้ใช้คำว่า很เพชรไม่ได้พูดว่า天气很热แต่ว่าเพชรพูดว่า天气比较热คำว่า比较ตรงนี้นะคะ เป็นคำบอกระดับเหมือน很เลย แต่ว่าไม่ได้แปลว่ามากค่ะ比较เนี่ยแปลว่าค่อนข้างนั่นเอง天气比较热ก็จะแปลว่า อากาศค่อนข้างร้อน ทีนี้ค่ะพี่แหวนเรามาดูคำศัพท์อื่นๆกันบ้างดีกว่า เป็นคำศัพท์ที่น่าจะใช้ในอากาศร้อนกันก่อนละกัน อันแรกเลยตัวแรกเลยก็คือ น้ำแข็ง
น้ำแข็งนะคะคือปิ้งข่าย ปิ้งข่ายอันนี้คือน้ำแข็งก้อนน้ำแข็งก้อนถ้าเราจะพูดว่า น้ำเย็นน่ะก็คือน้ำโดยที่มีใส่น้ำแข็งนะคะเราจะพูดว่าปิ้ง水ปิ้ง水
อากาศร้อนเนาะก็จะต้องใส่กางเกงขาสั้น
อันนี้เราจะพูดว่า短裤短裤
短裤
ใช่ค่ะ
อากาศร้อนก็น่าจะต้องใส่แว่นกันแดด
อันนี้คือ太阳镜太阳镜
อากาศร้อนก็น่าจะต้องใส่หมวก
อันนี้คือ帽子帽子
帽子
ใช่ค่ะ
ถัดไปเรามาดูอากาศหนาวกันบ้างดีกว่า อากาศหนาวก็ต้องใส่ถุงมือ
อันนี้คือ手套手套
手套ผ้าพันคอล่ะคะผ้าพันคอ
อันนี้คือ围巾围巾
เหวยจิน ถุงเท้า
อันนี้คือ袜子袜子
袜子ค่ะในวันนี้นะคะเราก็ได้คำศัพท์เกี่ยวกับ อากาศ อุณหภูมิแล้วก็คำศัพท์เพิ่มเติมที่เกี่ยวกับอากาศที่สามารถนำไปใช้ได้จริงด้วยนะ
ใช่ค่ะ รายการจีนแจ่มจ้านยังมีความรู้ภาษาจีนมากมาย มาฝากทุกคนเลยค่ะ ทุกคนติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
再见。
再见。